สวัสดีครับ มาพบกับเด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ครับครูออฟจะมาสอนวิธีการตัดแต่งต้นหอมสำหรับรับประทาน เรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ ในขั้นตอนการทำนะครับ เราล้างต้นหอมทำความสะอาดต้นหอมให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็เตรียมที่จะมาตัดแต่งครับ ในส่วนของต้นหอมนะครับ เมื่อเราล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีส่วนของหัวหอมก็จะติดกับรากอยู่ในส่วนนี้ครับ เราจะตัดออกครับ ตัดส่วนรากออกนะครับ แล้วก็แกะเปลือกที่เราไม่ต้องการออกนะครับ เพื่อความสวยงาม จากนั้นครับในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของการตัดแต่งใบหอมครับ เราก็จะตัดส่วนปลายใบออกครับ พอเราตัดปลายใบออกเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมากรีดกับใบหอมครับ ใช้มีดแกะสลักนะครับ กรีดเข้าไปนะครับ แบ่งครึ่งครับ กรีดทุกเส้นใบเลยนะครับ เมื่อเรากรีดทุกเส้นใบแล้วต่อไปเราก็นำไปแช่น้ำครับ พอเราแช่น้ำแล้วใบหอมเขาก็จะโค้งบิด พอเราแช่น้ำแล้วนะครับ ใบหอมเขาก็จะโค้งบิดครับ บิดงอตามภาพในคลิปเลยนะครับ เมื่อเราแช่น้ำแล้วนะครับ จะสังเกตว่าใบหอมทุกใบอาจจะไม่งอหมดนะครับ เราต้องดัดแต่งช่วยนิดนึงนะครับ ใบหอมก็จะโค้งงอครับ จัดแต่งทรงให้สวยงามครับ ก็นำไปใช้ประโยชน์ได้แล้วนะครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนการตัดแต่งต้นหอมครับ หากเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ